สวัสดีครับวันนี้ มาดูฟาร์มหลักของออิทธิเดชฟาร์มนะครับว่าจะมีไก่หรือเปล่า นะครับ อันนี้คือมาฟาร์มหลักของออิทธิเดชฟาร์มนะครับ คนที่ถ่ายไปเมื่อโพสต์เมื่อวานกับวันก่อนครับอันนั้นคือ ที่ ปล่อยไก่อีกที่นะครับแต่ตรงนี้เป็นฟาร์มหลักนะครับส่วนมากจะมีแต่แม่ไก่ครับตอนนี้ ว่ากานี่โหสุดๆเลยครับกา ไม่มีวิธีจัดการเลยครับมาทีละหกเจ็ดตัว ไข่ตกปุ๊บเนี่ย มาเอาแล้วมาเอาไปกินแล้วครับ ไม่มีโอกาสได้ ฟักนะครับแม่ไก่ แม่ไก่ตรงนี้มีประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับเกือบยี่สิบตัวแหละยี่สิบตัวแหละ เห็นฟักอยู่ประมาณสองแม่สามแม่แต่ที่เหลือเนี่ยไม่ได้ลูกเลยครับแม่ที่ฟักนี่ไปแอบอยู่ใน หรืออยู่ในอะไรนะครับถึงรอดนะครับ สุดยอดจริงๆครับกาอันนี้คือเป็นแม่พันธุ์ที่ฟาร์มหลักเลยนะครับ แม่พันธุ์พวกนี้นำเข้ามาจากหลายที่นะครับทั้งสารพีทั้งหนุ่มลงมีแล้วก็โกเซมนะครับ อย่างนี้ ไก่จะบางบางตาหน่อยครับปีนี้ไม่ ไก่ไม่เยอะครับปีนี้ เพราะว่ากาดุครับ มันมา มากินทุกวันนะครับ ไม่เหลือไข่ไม่เหลือไข่แม่ฟองเดียวครับไก่แม่ไก่ตัวเมียนี่เต็มเลยแต่ไม่เหลือไข่ครับ กินหมด ครับ แม่นี้เนี่ยแม่โกเซมนะครับ ปิ่นเก้าล้านนะครับแม่นี้ ส่วนแม่นี้เป็นลูกผสมนะครับ เป็นสารพีพ่อเป็นสารพี แม่เป็นหนุ่มลงหมีครับตอนนี้ แล้วก็บวกโกเซมด้วยครับแม่ โอ้ ไปกัน นั่นคือเจ้าของฟาร์มครับ อันนี้คือสมุนครับ ตัวดีนะครับกินไข่ก็กินไข่ก็เก่งนะครับพวกนี้ <laughs> สายกัดครับพวกนี้ อ่าอย่ามาใกล้ ไอ้ ใกล้กินข้าว ชุดนี้ครับทีเด็ดครับเหลืออยู่สองตัวครับตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งแม่แอบจับขโมยไปฆ่ากินนะครับตัวหนึ่ง สุดห่วงครับชุดนี้ชุดโกเซม แม่จับไปฆ่ากินครับสุดยอดจริงๆ คุณแม่ ไปไหนยาย
จุงวะ
ตอนนี้ก็จุงจักรยานไปน่ะ
เอาไปจอดไว้นี่
โอ้ ตัวนี้เป็นหนุ่มลงหมีร้อยนะครับ พ่อเป็นป๊อกบาร์นะครับ ป๊อกบาร์เป็น ลูกของเทาสามหมื่นห้าบวก ปีใหม่โกตีหรืออะไรนี่แหละครับ นี่ครับ ตัวนี้ส่วนแม่เนี่ยเป็น เป็นสายเลือดของ พระจันทร์เสี้ยวอ๋อไม่ใช่พระ พระจันทร์เสี้ยวถูกแล้วครับ โกโก้เทาสามหมื่นห้าครับตัวนี้ สั่งทำมาตั้งแต่เล็กๆนะครับตัวนี้ ซื้อมาห้าพัน ส่วนตัวนี้เป็นพ่อไก่นะครับ ก็ไม่ได้เก่งครับตอนนี้ไม่มีไฟครับ ไม่มีไฟมีแต่เกือบชนะครับ แต่เอามาทำเป็นพ่อไก่ถือว่าฝีมือใช้ได้ครับไก่ตัวนี้ นี่ครับทีเด็ดครับ ของตัวนี้ครับทีเด็ด นั่นแม่แม่แม่เดอะฟาสครับแม่นี้แม่เดอะฟาส ยังไม่เจอไม่ยังไม่เห็นการจ่ายลูกนะครับ แต่ผู้เกิดนี่เก่งสุดๆครับตอนนี้